หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม หาหนูครับผม หาหนูนาครับผม ได้มาอีกแต้มแล้วครับ
เอาจับแก้วก่อนจับโอ้
มันดมเขาไปอยู่เดียวเงาอันก็กันสิเงาก็แก่
ทำอะไรไปนะพี่มุ่ง นี่ไปซื้อได้ดำไปร้อยนึงนี่
ยัง
หนูนี่ลูกพ่อแอมซื้อมานั่น
มันดมเกี่ยวๆเขาไปเงาแก่พี่ละ ตั้งแต่ตกว่าแม่นมันดมเขาไปนี่เออนี่แหละ เกี่ยวเขาไปเงาแก่พี่
โอ้ถือกน้ำมัน <laughs> นอกน้ำมันเลย
เข้าดม เบิดแล้วคือตัวลูกมันสิขึ้นมาหอดแต่นี้ แต่ว่าแม่มันสิอยู่ดุมบ่
โยกโยกโยกอยู่นั่น
นี่บ่ เข้าดมแล้วว่ะ สุดแล้วคือตัว เกี่ยวของเงาแก่นี่สุด
ให้ออกบ่ดอกนั่นน่ะแม่นเนาะ
โอ้ยบ่มันออกดอกมันสิออกไส
โอ้ยหมาบ่เป็นเวียกมันยังได้ออก <laughs> ออกก้อย
พี่มาคนไปกวนขางพุ่น กวนขางเทิงซะ บ่มันมีหูแม่นบ่เจ้า
บ่
ไปกวนอันแค่มองหาเฮานี่มันสิเลี้ยวเข้ามานี่ เลี้ยวเข้ามาข้างเอาแกนเอาจกไปกวนออก
แต่ว่าโซโล่นี่ก็ยังใหญ่อยู่
ยังอยู่แต่วันบ่ดมเท่านี้
กระซ่าบ่ได้มันยังอยู่เก่าเพิ่นบ่หน้าบ่หลอดปีเฮาอยู่สวนหญ้ามันนะ
เออ
ยังเงาอันนั้นวะ
เลี้ยวของเอาแกนี่แล้วโลด เออข่อยเตรียมอยู่ มาโลดคันบ่เจอโลดปัก
พญาเขียนพญาบ่ทุกคนนี่ตาย
ว้าย
จ้างสิตายไปเกิดหลายปี
นู่นไม่มากระดาการดอกว่าที่ตายดิ หัวเห็นหัวเห็นหางกันหน่อยนะพี่ ตุนมีหูบ่
แตะแตะแตะมาตั้ง
มาบอกน้ำกูเนี่ยที
นี่แต่เป็นโป่งไว้ซื่อ
โอ้ย
พุดไว้ให้ล่ะดมหานี่
เสียมาที่ทิศ
กินบ่กินบ่แตะ
นี่น่ะ
โอ้ย เอาจกมาแล้ว อันตนว่ะ
บ่มา
กดลงอยู่นะ
แต่ได้ลูกสามตัว
มาบ่แตะท่าน
ไปหาเลาะ
นี่ตัวหู
เพราะว่าลูกมันขึ้น มันต้องอยู่นี่หูมันต้องอยู่แถวนี้
เอามันขึ้นเทิงก่อนท่าน
มันปวดเนี่ยมันหายมันก็บ่เป็นหยังหน่อยเนาะ มันน่ะ
นั่งแล้วเว้ยเรื่อง
โอ้มันบ่
ปึ๊กข้างปึ๊กข้างพี่บ่ไปบ่
เกินคอนไปก็มาอยู่แกเห็นหางขี้เหล็กตัวนี้
เอาไปห้องเก่าบ่ ดมฮะ ดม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 สืบฮะ ดังมึงดีกูดังกู
งานแห้งนี่เดี๋ยวไปออกกูดิ
เดี๋ยวไปทางไฟโม่งแต่มันกระดุม
แต่ว่ามันเป็นโซโล่ใหญ่อยู่
นี่สังเกตเมื่อกี้ทางนั้นไปก่อนนี่แม่เห็นมัน
ตัวหน้ามันยังโค่นใหญ่
มันจะดมดมเกี่ยวไปทางนั้น
ก่อนตี คิดน้ำหนัก
เอาใส่นอน้ำ
หนูไม่ใช่อยู่นี่เลยหนูน่ะ
เอาใส่นอน้ำบ้าน แนมน้ำนี่เด้อแนมน้ำนี่เด้อเทียนออก
นี่คูเนี่ย
ยามแรงเทียนออกทั้งลุม
มากขอสิแนมทั้งนี้จะร้อยแนมทั้งนั้น
คือไฟ
ไปถึงเจริญ
บ่เห็น ที่ไปบ่ได้บ่เห็นบ่นั่น
โอ้ยแตะขวดขนาดเว้ย
มันอยู่นี่แหล้ว
มันขึ้นไปให้เจ
ใส่หูมันเดี๋ยวนี้
เห็นไหมเขายังมันดอก
โอ้ยไปขวดไปขวดที่ดี
ดีลื่นกู
โอ้
ต้นใหญ่ๆเลย
ย
ให้หูใหญ่บาด
กำลังไม่เจอ
น้ำมัน
หนูหนอกสองข้องท่านไปนี่ก็ไปหันข่อยใส่สองหลังก็
เก่าเลย
มือแรกถืออยู่หันมือสองก็ถืออยู่นี่ โอ้ย เต็มโอ้ย
เลย
หัวลงหัวซะ
สอง ลงสาแล้วน้ำลงสา
ว่าอยู่
ระวัง
ผมไล่บนกันหมด
ระวังโลด ห้องอึดๆเลย เนี่ยทั้งน้ำน้ำนี่เด้อ
อุ้ยหมวกมาบ่ตายทางน้ำออกของเจ้า
โอ้ยังทั้ง
คนจกลงตำรถทน
ทางไหน
เครือข่ายที่ไหนแล้ว เรื่องที่แน่เห็นอยู่ ตำขึ้นไป
อ่า ให้เห็นขึ้นไม่ให้เสีย กูตีมึงเสียผิด
แล้วแน่นี่แล้วพอ เปลี่ยนเลยได้
คิดว่าพูดน้อยนิดหน่อยนึง <laughs> น้องตะโก
อุ้ยมันโพ่นมันก็ขึ้นมันไม่ได้หันก้มเก๋เหงาวันนั้น
อย่าได้ของเรา
กองไปเสียม ออกมาได้กี่อย่าง ออกรบหลังก็ออกไป
มันนี่มันนี่บ่
ปุ่มบ้อง
มันหัวไปนี่แล้วน้ำหัวไปนี่นี่
บ่อัดเลย
อุ้ย มาเอาขนาดนี้
บ่ได้อัดอีก
ไป มันเต็มมือหมด
อัด
เต็มจะหล่นลงมาตัว
หายจะไหนอยู่จะหายจะขุดเดี๋ยวนี้
มุดเบิ่ง
ฮะ
มุดเบิ่ง
ขุดเบิ่ง โอ้ย ตาย มันเต็มหอยหด
บ่
ว่าเขาซึมหลายหูแบบ บ่เต็มที่เลย มันซึมตัวนี้มันไหล ตัวนี้มันเป็นชื่อ
เอาพ่อบาทนี่
ฮะ
พ่อบาทนี่
เป็นคือพ่อ
พ่อตัว
เมืองก้อนบ่ไง
หูนี่ที่หูนี่ ตัวนี้เต็มแล้วหูนี่ หูตัว
หูได้สั่น
ยังมีหูนึงนี่ ยังมีหูนึงนี่ฝุ่นโป่งเนาะ นู่นขึ้นสูงกันละ
คุณหา
อีเตะใส่อันโอ้
อยู่หูเก่า
คนหาบาทเอาอันมาอยู่นี่บานผู้นึง
เนี่ยมันว่ามันตูนน้ำตลาดใส่
จ่อหาอีแต่นี่บาน นี่นี่นี่อยู่นี่เทียมตลาดออกไปหา
โอ้ยฟิวขึ้นมาทางนี้
ห้องน้ำ
ตัดออกก่อนนะเหี่ยวไปน้ำปังมือเลย ดีๆ น้ำ
นี่บ่
ใส่สดผมเนี่ย ปวดใจกันตั้งแต่
ตายแล้วมึงบาน
อิหยัง
คือลูกมัน พ่อขาด นั่น
เรียบร้อย
แผลบ่
อีดี
เดี๋ยวบ่ครับ
อืม
เอ้าแม่นคุ้มละวายดีเด้อ
มาแล้ว
เอ้า โอ้ย
โอ้ย
หนึ่งศพ
มันสิโอ้ยยังกินมาหันจะตายหัน
ยังแม่นเด้อบาด ยังแม่นแล้ว
มันบาน
ลองเด้อ
วิธีบ้านๆครับ
คุณพ่อเพิ่น
เห็นผมแล้วว่ะว่าเราตัวเราคนมาตัว อ้วนนี่ใหญ่มากบ่แม่งละเขาคนเนาะ โอ้ยว่าอยู่นะ ตั้งแต่ละก็เอามาให้
ไปอยู่เถียงแค่แล้วมึง
เอาไว้เทปบ่จักดอกส่วนเลย
ถ้าสิผ้าทราบนี่
เยอะ ไอ้เขาของเขาอยู่ดิ เอาเลยแต่
มึงเอาไว้ใส่หูผ้าหรือไว้กันผีนี่
โอ้ยไว้กันหน้าเนี่ยหั่นยามข่อยมานอนหน้าข่อย
ตัวนี้บ่ผ้าสังหาร
ข่อยว่า
เอาลูกๆเอาปั่น
ลูกนุ้ยกำเลยเนาะ
โมเมนต์แล้วหนูหนามันตัวนี้
นี่
แต่บายแห้งได้คุมมันสิ
ห่วย
เดี๋ยวไปหาดึกติดเรื่องของเจ้า
มีผ้าไม่รู้ว่า
เฮ้ยขอนไม่หูตัวนี้นึงแม่นบ่บ่ได้ไปบ่ทางนี้ ทางนี้บ่มีแม่นบ่
นี่ทำอะไรล่ะ
น่ากินแล้วก็เจ็ดแล้วมีแล้วลูกมัน กูเตียนอยู่เฟี้ยงข่อยเฟี้ยงเถียงมันเบิดเฟี้ยงปีนี้ อีแต่ขวดบ่
ก็เอาซอยมันนะ มันบ่ถึง
ปั้นถึงด้วย
เกี่ยวกับขนม
ลูกตัวเดียวบ่ไม่ถอด
ถ้าจะวางคุมไต่ตัวเดียวดิ
โอ้ย
มันได้
เห็นแต่เสียมเสียมสับปากอีเตะ
บ่เห็นลูกมันนี่บ่ให้ขอจันนี่
มาทางใหม่แล้ว
ขุดไปมันบ่มีหูลงมาอีกบ่ค่อย
อุ้ย ไม่ถอยมาตอนนี้เตะ
เลยบอกแค่เดี๋ยว
เดี๋ยวยันนี้จากหัวมึงขวดดิ
แต่นี่ละ
กูมาตัวเทิงดิ
กูมาที่เทิงอยู่เทิงพุ่นแล้ว ครับเทิงพุ่นลง ไปเทิงพุดก่อน
พูดเท่านั้นก็
มาเสียมมา
เสียมเสียมเสียมไม่ของ
มันเบิ่งแล้วแต่มันจับ
อยู่ถึง
กูว่าจะไหนล่ะ กูนี่หรอกนั่งเราตัวนี้กูเอา
ห้อยเฮ็ดหยังกันนี่
เอามาจับดอก
หางก็แห้งดี เหมือนนั่นคือฝีมือแต่ไป
ทางหางต้องเศร้าหาหัวก่อนนี่
โอ้ยถ้าหางก็ดึงหางคู่ลู่ๆลงมาเนาะ
ถอดเสียมบ่
บ่บ่ถอด
เพราะว่าเห็นขาหนูออกมาไกลแล้วนะ
เนี่ย
ใช้มีบ่วงอยู่คอ
เรียบร้อย
บ่จักอ่ะกลับเอาขา
ขาล้อเจ้าหน่อยห่วย
อืม
โอ้ย บ่วงก็เหี่ยแล้วเนาะ
สมเป็นตะบวง
บ่วงก็เหี่ยแล้วมาเติมฐานก็ดีแต่เลย มันสิเป็นหยัง
มันเป็นหนูเม
จ้า สมเป็นตะบ่วงขาดย้อนอยู่บ่วะ
หูมาสิ
แต่ที่ว่าพวกเฮงๆอย่างนี้ดิ
นี่ดิ
มันลูกมัน
นี่เด้พ่อใหญ่จัน
โอ้ย
แม่นอยู่บ่สมอยู่บ่
เบิ่ง
แม่นคนมันแรงหรอกแกเร็วเลย
โอ้ยมันคือเต็มเงินแนวนั้น
โอ้ยอ๋อเจ้าคือดูบันจังซี่
โอ้ย
มันทำไมตัวใหญ่นั่นดู
โอ้ยไม่ต่อเขาบ่ไปมึง
บ่
ก็ยายพาใจอีหลีนั่นนี่
ข่อยมีแล้ว
นี่โอ้
เป๋เอามาส่งล่ะ
มัดกระสอบบ่มีผู้ใดมัดเจ็ดหอบแล้วพี่
เอาอยู่
มันกระสอบเนาะ
เอาของมึงตัดมัน
ผมบ่เอาดิ
ตัดติล่ะ กูสิแก้ไปใส่รถกูนี่
บอกกูบ่ยอมตัดดิ
ตัดให้พ่อนี่ไปหยัง
ตัดมาถึงคุณพี่
โอ้ยเป็นหลาย
มันจะได้ไร
แม่นี่ดอกกันตัดเอาหอดเหงาเองเวลา
สันดีจัง
เอาดีไปผ่านนะ
โอ้ย